สวัสดีครับวันนี้มาดู สุดยอดครับอันนี้สวัสดีครับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมกรเมืองตากนะครับ Facebook กรเมืองตากนะครับแล้วก็ภพธรบุญวงศ์ เพจร้านพระเครื่องกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตากนะครับสองเพจแล้วก็ในมุมพระก็จะเป็น กรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสองนะครับฝากติดตามด้วยนะครับนี่นะฮะ ไม่ธรรมดาแน่นอนชิ้นนี้ masterpiece แน่นอนครับ เป็นตัว ผมเรียกว่าตัวเรือดำน้ำครับตัว สุดยอดครับนี่ฮะ เป็นเลี่ยมแบบเก่าลานโอ้ยเห็นแล้วจากเลยครับผมไม่ซื้อไม่ได้ครับซื้อมานานหลายปีแล้วครับแบบนี้โอ้โห ซื้อจากเซียนใหญ่นะครับ ในจังหวัดตาก นี่นะฮะโอ้โหเลี่ยมแบบนี้ เห็นแล้วร้องจากเลยครับ เอาของดีๆของอันนี้มาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆครับช็อตเด็ดๆนะครับ บางครั้งบางคลิปท่านอาจจะ รอทั้งชีวิตอาจจะพลาดไปได้นะครับของดีๆ ท่านอาจจะพลาดสิ่งดีๆท่านรอทั้งชีวิตนะครับโอ้โหสุดยอดแน่นอนครับชิ้นนี้ขอโชว์นะครับไม่ได้ขายครับ นี่ฮะ ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตาก นี่นะฮะ พุทธคุณประสบการณ์ ไม่ต้องห่วงครับของหลวงพ่อเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมแน่นอนทุกชิ้นครับของหลวงพ่อครูบัววัง สมดังคำว่าหลวงพ่อครูบัววังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์นะครับสุดยอดครับ ยังไงฝากคอมเมนต์ไว้นะครับหรือผมก็จะทิ้ง เบอร์โทรไว้นะครับใต้กระทู้นะครับศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับหรือว่าแอด ไอ ดี ไลน์ นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศส่วนมากจะแอด ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ มาครับโทรคุยกันได้ครับลูกค้าต่างประเทศเยอะครับ สุดยอดมากครับชิ้นนี้ ของดีของสวยแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆครับ เกิดมาก็เพิ่งเจอ อันเดียวครับอันนี้ <laughs> สุดยอด ไม่ต้องบรรยายเยอะเลยครับ คุยไม่เก่งครับ ถือว่างานนี้สุดยอดแน่นอนครับ ของหลวงพ่อกุโบวัง กล้องก็ไม่ค่อยเสถียรครับ รุ่นเรือดำน้ำครับ แบบนี้เขาเรียก ผมเรียกว่าเรือดำน้ำตั้งแต่เห็นแรกอะซื้อมาอย่างน้อยหลายปีก่อนแล้วครับ ปีห้าห้ามั้งครับ ประมาณนี้ครับ สุดยอด ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม กรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ยังไงทักทายกันมาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ นี่นะฮะ สุดยอด